สวัสดีค่ะ ชื่อออมนะคะ เป็นเจ้าของร้านขนมบ้านบัวหอมค่ะ หรือบ้านบัวหอมคาเฟ่ค่ะ ร้านของเรานะคะตั้งอยู่ที่จังหวัดราชบุรีอำเภอบางแพค่ะ จังหวัดราชบุรีเนี่ยมีของที่ขึ้นชื่อหลายอย่างมากๆ อย่างเช่นอำเภอโพธาราม ไข่เค็มที่เนี่ยลูกใหญ่มาก รสชาติก็ดีหอมมัน หรือว่าอย่างอำเภอสวนผึ้งนะคะ ปลูกมันม่วงโอกินาวาซึ่งผลผลิตของที่เนี่ยถือว่าอร่อยกว่าที่อื่นๆ พอด้วยความที่เราเห็นแบบนั้นแล้วเนี่ยบวกกับเออเรามีความรู้ด้านการทำขนม ก็เลยเกิดขึ้นมาเป็นคาเฟ่ขนมเปี๊ยะค่ะ ขนมของทางร้านนะคะ ขนมเปี๊ยะมีทั้งหมด สี่ อย่างนะคะ มีขนมเปี๊ยะลาวาไข่เค็ม ขนมเปี๊ยะมันม่วงไข่เค็ม ขนมเปี๊ยะอินทผลัม แล้วก็ขนมเปี๊ยะทุเรียนไข่เค็มค่ะ ส่วนตัวที่ขายดีที่สุดนะคะ ก็จะเป็นเปี๊ยะลาวาไข่เค็มค่ะ เพราะว่ารสชาติของเราเนี่ยหอมอร่อยไม่เหมือนที่อื่นค่ะ ส่วนเมนูเครื่องดื่มของร้านนะคะ พวกกาแฟเนี่ย ออมก็ใส่ใจคัดสรรเม็ดกาแฟมาเป็นพิเศษที่ไม่เหมือนที่อื่นนะคะ ก็เลือกเป็นกาแฟลาวค่ะ เพราะว่ารสชาติเนี่ยเข้มข้น แต่ว่ายังมีกลิ่นหอมอยู่ ทำให้ถูกปากคนไทยค่ะ อย่างเครื่องดื่มที่ขายดีนะคะ ก็จะเป็นเมนูโคโคนัทอเมริกาโน่ค่ะ โดยที่เมนูเนี้ยค่ะ เราจะใช้มะพร้าวน้ำหอมจากอำเภอดำเนินสะดวกหอมอร่อยขึ้นชื่อของที่นี่ค่ะ สำหรับช่องทางการสั่งซื้อนะคะ ลูกค้าสามารถแวะมาที่ร้านบ้านบัวหอมคาเฟ่ที่จังหวัดราชบุรี หรือถ้าไม่สะดวกอยู่กรุงเทพก็สามารถแวะไปได้ร้านอยู่ที่ลาดพร้าว เก้าสิบสี่ ค่ะ เดี๋ยวนี้เราก็สามารถส่ง ไลน์ แมน ก็ได้นะคะ หรือว่าสั่งซื้อทาง Facebook ของร้านหรือ ไอ จี ของร้านก็ได้ค่ะ จัดส่งทั่วประเทศค่ะ